ไม่ว่าเหตุการณ์สถานการณ์ข้างนอกมันจะหวั่นไหวเป็นอะไรที่แบบว่าเออสับสนวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่ผ่านเข้ามาชมฟังคลิปนี้นะ ก็ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละท่านนะคะ ที่ผ่านเข้ามาชมมาฟังคลิปนี้ ว่าท่านอยากสื่อสารอะไรผ่านไพ่เนาะ ก็โอเค เรามาเปิดดูกันเลยเออสองดาบนะคะ เด็กเด็กถือดาบแล้วก็ The Empress นะคะอ่ามองว่านะคะช่วงนี้อาจเราอาจจะ เอ่อรู้สึกว่าเออเราไม่อยากรับรู้อะไร เราไม่อยากที่จะฟังเรื่องราวใดๆ อาจจะเป็นความคิดเอ่อ ความรู้สึกนึกคิดของตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าเออคุณรู้สึกว่าคุณเอ่อสับสนวุ่นวายกับเหตุการณ์สถานการณ์ภายนอกอะนะคะ ที่มันอาจจะวุ่นวายแต่เราก็เลือกที่จะ ไม่รับรู้ไม่รับฟังเราเลือกที่จะปิดหูปิดตานะคะ เพราะว่าอ่า เรา ไม่ว่าเราจะเป็นยังไงก็คือมันเหมือนกับว่าเออเรามีความมั่นคงในจิตใจของเราคนอื่นเขาจะมองยังไงเขาจะมองกับเรายังไงสังคมเขาจะคิดกับเรายังไงพูดกับเรายังไงนะคะไม่ว่าเหตุการณ์สถานการณ์ข้างนอกมันจะหวั่นไหวเป็นอะไรที่แบบว่าเออสับสนวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็เลือกที่จะไม่รับฟังปิดหูปิดตาเหมือนกับว่า เออเราเรารู้นั่นแหละแต่เราเลือกที่จะไม่สนใจนะคะเรามีจุดยืนของเรานะคะเรายืนหยัดนะคะเรามีความ มั่นคงนะคะ นะเราก็เลือกที่จะทำในสิ่งที่เราทำเป็นในสิ่งที่เราเป็นเพราะว่าเออเรามีความมั่นใจเรามีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่งคั่งนะคะคุณเป็นราชินีของตัวคุณเองนะคะคือแบบว่าเออเรารู้ตัวนะคะว่าเราเป็นใครเรา คิดอะไรยังไงก็คือเหมือนกับว่าเออรู้ตัวเองนั่นแหละเออเรามีความมั่งคั่งมีความอุดมสมบูรณ์ยังไงเราทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยก็คือเราก็ไม่ได้แคร์สังคมไม่ได้แคร์คำพูดของคนอื่นคือเรารู้ตัวเองว่าเราทำอะไรเรามีความอุดมสมบูรณ์ภายในใจอยู่แล้วนะคะนะคุณก็เออเป็นราชินีของตัวคุณเองอ่ะคือคุณมีสติปัญญาคุณสามารถที่จะรับรู้เหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆที่มันเป็นไปไม่ว่าคนอื่นเขาจะมองยังไงคิดยังไงนะคะแต่คุณก็เออ นั่นแหละเรา มีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วก็คือมันไม่ได้สะทกสะท้านอะไรกับคุณนะคะนะเพราะว่าคุณเออ เราก็มีของเราอะไรเงี้ยบางทีบาง บางอย่างนะคะแบบเออเหมือนกับว่าเออ เขาอาจจะ เหมือนกับว่าอืมคิดเราคิดอะไรคิดยังไงเงี้ยคือบางคนเขาแบบเออเขาไม่รู้กับเราเนาะเออว่าเราคิดอะไรทำอะไรเงี้ยบางทีเขาอาจจะเออรู้สึกเออเอาเอาไปพูดลับหลังอาจจะรู้สึกเอออิจฉาเราอาจจะรู้สึกแบบว่าอืม โน่นนี่นั่นเอออะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ไม่รู้แต่ว่าว่าเราก็ไม่ไม่ได้แคร์สังคมไม่ได้แคร์คนอื่นรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยคือคุณก็เออมีความรู้มีสติปัญญาสามารถที่จะ อ่าเป็นตัวของตัวเองได้ก็คือคุณคุณมีเอ่อเหมือนกับว่าเลเวลอ่ะของคุณอ่ะมันสูงเอ่อ
คือยังไงอ่ะคือการรับรู้ของคุณอ่ะมันสูงขึ้นคือเราไม่ได้เอาเรื่องอะไรใดๆเหตุการณ์ใดๆมามารับฟังมาใส่ใจคุณก็เออมีความสุขของคุณนะคะ มีความสุขของคุณนะคะมีความ happy สดใสคือก็คือคุณมีความอุดมสมบูรณ์ภายในของคุณอยู่แล้วอะค่ะทั้งกายทั้ง ทั้งภายนอกและภายในนะคะนะว้าวคุณก็แบบมีความเข้มแข็งมีความสตรองมีความเป็นแบบว่าเออ แบบว่าเออมีความเป็นผู้ดีความเป็นผู้หญิงมีความนุ่มนวลอะไรเงี้ยอ่าว้าวก็คุณเป็นคนที่แบบอืม ดีมากๆมีจิตใจที่ดีมีเมตตามากๆนะคะมีความอบอ้อมอารีมีความเป็นแม่นะคะสังคมคนอื่นเขาคิดยังไงเขาว่ายังไงอะไรเงี้ยเราก็เลือกที่จะไม่มองเลือกที่จะไม่ไม่ได้รับรู้เลือกที่จะมองข้ามแล้วก็ปล่อยผ่านไปอะนะคะนะว้าวก็ขอให้อืมคุณมีความสุขนะคะนะหวังว่าอ่าสิ่งที่ดีๆสิ่งที่คุณทำมาก็หวังว่ามันจะเป็น ประโยชน์กับผู้คนนะคะ ทำให้เขามีความสุขแล้วก็เหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆนะมันก็เป็นสิ่งที่ ดีแล้วก็มีความสุขนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณและสวัสดี